ตัดแรงแต่งง่ายเบาแรงได้เยอะ เลื่อยและกรรไกรตัดแต่งกิ่งสูงไร้สายไร้แปรงถ่าน OSUKA กิ่งใหญ่กิ่งเล็กก็ตัดแต่งง่ายสบายแรง เพราะเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ทนทานกว่ามอเตอร์ทั่วไปสองเท่า ทำงานได้หลากหลาย จะตัดแต่งกิ่งสูงหรือใช้ตัดไม้แต่งกิ่งทั่วไปได้ทุกประเภท ต้นไม้ใหญ่ก็เอาอยู่ ตัดกิ่งสูงได้ถึง สี่ เมตร ใช้งานง่ายไม่เมื่อยนิ้ว เพราะเป็นสวิตช์มือบีบกดง่ายสบายมือ ตัดแต่งได้ตามต้องการ ปรับองศาการตัดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา น้ำหนักเบา เพียง หนึ่งจุดสี่หก กิโลเท่านั้น วัยรุ่นหรือวัยเก่าก็ใช้ได้สบายสุดๆ ตัดไม้เนื้อแข็ง หก นิ้ว สบายไร้สะดุด เพราะโซ่หลุดยากโดยระบบล็อกโซ่แบบใหม่ ตัดแรง เร็ว แบตอึด ตัดกิ่งได้มากถึง สองพันหกร้อย ครั้ง เลื่อยและกรรไกรตัดแต่งกิ่งสูงไร้สายไร้แปรงถ่าน OSUKA เจ้าเดียวในตลาด ที่ด้ามใช้ร่วมกับเลื่อยไฟฟ้าไร้สายและกรรไกรไฟฟ้าไร้สายไร้แปรงถ่านได้ เป็นเครื่องมือที่เหมาะกับคนที่มีสวนในบ้าน หรือชาวสวนที่ต้องใช้ตัดแต่งกิ่งสูงเพื่อเก็บผลผลิตมากที่สุด ด้วยแบตเตอรี่ OSUKA Ultra Cell Plus ให้คุณใช้ทน ใช้นานไม่เสื่อมง่าย และเป็นซีรีส์ Multi Power Plus ที่สามารถใช้ร่วมกับเครื่องมือไร้สายของ OSUKA ได้ทุกรุ่น